สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 แล้วนะคะ กับการกินอย่างไรให้สุขภาพดี กินให้ถูกวิธีน้ำหนักลงแน่นอนค่ะ ที่ผ่านมาก็ 7 วันก็เห็นผลนะคะว่าน้ำหนักก็ลงมานะคะ ไว้เราจะมาชั่งกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทานให้ครบ 30 วันค่ะ จะลดหรือจะเพิ่มเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ค่ะ ช่วงนี้เรามาเข้าครัวทำอาหารมื้อเช้ากันค่ะ เมนูแรกของมื้อเช้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี๊ยวน้ำกุ้งอกไก่ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ หมักกุ้งของเราด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ ซอสโซเดียมต่ำค่ะ เราก็มาห่อเกี๊ยวกันนะคะ ตามถนัดได้เลยค่ะ จะห่อแบบไหนก็ได้นะ ห่อง่ายๆค่ะ พับไปอย่างนี้ก็ได้เลยค่ะ พับเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ กดๆตัวนิดนึงก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าห่อจนเสร็จค่ะ ห่อเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ก็ง่ายๆนะคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ ตั้งน้ำซุปไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปป้าใส่แครอทไป 50 กรัมค่ะ วันนี้ป้าทำเป็น2ชาม 2ถ้วยนะคะ 2ที่ค่ะ ตั้งน้ำลวกผักค่ะ อันนี้เราก็จะต้มเกี๊ยวของเรานะคะ ค่ะ ให้เขาสุกลอยขึ้นมาสักครู่นะคะ ตามด้วยน้ำซุปค่ะ ใส่กระเทียมเจียวนิดหน่อยนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ใส่ให้พอมีความหอมนิดๆค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวที่เจียวด้วยน้ำมันรำข้าวนะคะ สักปลายช้อนชาค่ะ ให้มีความหอม แล้วก็ โรยผักก็จบแล้วค่ะ มื้อนี้อร่อยจริงๆ ตามด้วยพริกไทยป่นสักนิดหน่อยค่ะ เรียบร้อยไป1เมนูค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อาหารเช้าของป้าก็จะมีเกี๊ยวกุ้งอกไก่น้ำนะคะ ขนมปังโฮลวีต1แผ่นนะคะ ทาช็อกโกแลต นูเทลล่าครึ่งช้อนชา กาแฟดำ แล้วก็แก้วมังกรค่ะ ประมาณนะคะ 100 กรัมเท่านั้นเองค่ะ สำหรับเมนูมื้อเช้าวันนี้นะคะ พลังงานต่ำมากค่ะ ไม่ถึง 300 กิโลแคลอรี่นะคะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนค่ะ แล้วเราไปพบกับมื้อเที่ยงของป้ากันค่ะ สำหรับมื้อกลางวันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแกงส้มมะรุมปลากระพงค่ะ ซึ่งวัตถุดิบของเราก็มีมะรุมมีปลาแล้วก็มีน้ำพริกแกงส้มนะคะ ก็ปรุงรสกันได้ตามชอบเลย ป้าจะใช้เป็น น้ำปลาโลโซเดียมนะคะ น้ำตาลหญ้าหวานผสมน้ำตาลไม่ขัดสีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือปั่นน้ำพริกกันก่อนค่ะ สำหรับสูตรนะคะ ป้าบอกไว้ใต้คลิปนะคะ พร้อมทั้งคำนวณพลังงานให้ด้วยนะคะ ใส่มะรุมลงไปค่ะ สำหรับ หม้อนี้นะคะ ป้าเสิร์ฟนะคะ 2 ที่นะคะ ทานได้เยอะๆได้เลยค่ะ สำหรับแกงส้มมะรุมนะคะ เพราะว่ามะรุมเนี่ยประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ โดยเฉพาะตัวใบของเขานะคะ ช่วยลดไขมันลดน้ำตาลนะคะ ป้องกันมะเร็ง สรรพคุณสุดยอดค่ะนะคะ มะรุมเนี่ยค่ะ ได้ตั้งแต่ต้นยันใบเลยล่ะค่ะ พลังงานของมะรุมเนี่ยค่ะ น้อยมากๆเลยนะคะ 100 กรัมนี่ก็ประมาณอยู่ประมาณสัก 30 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะคะ หม้อนี้ก็ใช้ประมาณ 400 กรัมค่ะ ก็ประมาณ 120 กิโลแคลอรี่นะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยผักเนี่ยป้าจะไม่ค่อยได้คำนวณนะคะ เพราะว่า กิโลแคลอรี่ในแต่ละวันเนี่ยค่ะ ก็บวกลบไปนะคะ ไม่เกิน 50 เพราะว่าผักบางอย่างมันน้อยมากป้าก็เลยไม่ได้คิดนะคะ คิดเฉพาะที่จุดใหญ่ๆนะคะ เป็นผักหัวอย่างนี้ หรือว่าเป็น อะไร เป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ อย่างนี้ต้องคิดนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ ปรุงรสได้ตามชอบเลยนะคะ เป็นน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลาเป็นน้ำปลาที่โซเดียมต่ำนะคะ ใส่ไปก่อน 1 ช้อนครึ่ง เดี๋ยวค่อยชิม ส่วนน้ำตาลนะคะ ป้าใช้เป็นหญ้าหวานนะคะ ผสมน้ำตาลไม่ขัดสีนิดหน่อยค่ะ เพิ่มน้ำปลาไปหน่อยนะคะ แล้วก็พอเขาเดือดจัดๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ อย่าคนนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ สำหรับหม้อนี้นะคะ ป้าจะเสิร์ฟที่ 3 ที่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มื้อกลางวันวันนี้ของป้านะคะ มีข้าวกล้อง มีแกงส้มมะรุม มีปีกไก่อบน้ำปลาค่ะ แล้วก็ แตงโมค่ะ ไม่ได้ค่ะ ชอบมากนะคะ วันนี้น้อยหน่อยนะคะ ประมาณ 100 กรัมนิดๆค่ะ แล้วก็มีแกงส้มนะคะ พลังงานรวมของมื้อกลางวันนะคะ ประมาณ 300 นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ 300 กว่ากิโลแคลอรี่ค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวไปรับทานก่อนนะคะ เมนูที่ป้าทำมาวันนี้ก็เป็นวันที่ 11 แล้วนะคะ เราสามารถสลับสับเปลี่ยนวันกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทานเป๊ะๆอย่างป้านะคะ ก็พิสูจน์มาแล้วค่ะว่า 7 วันน้ำหนักลงมา 3 กิโลกรัมทีเดียวนะคะ จะทานต่อไป 30 วันค่ะ แล้วเราจะมาดูกันวันที่ 30 อีกครั้งนะคะ ว่าน้ำหนักป้าลดไปเท่าไหร่นะคะ กินแบบว่า อิ่มนะคะ แล้วก็ไม่เครียดด้วยนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เพียงแต่ว่าเราจำกัดปริมาณ แคลอรี่นะคะ ลดหวานมันเค็มค่ะ ก็ได้ผลจริงๆนะคะ วันใดที่ไปทานอาหารนอกบ้าน เราก็เลือกรับประทานได้นะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมเมื่อเราทราบแคลอรี่แล้วเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยทานได้อย่างถูกวิธีนะคะ ว่าอะไรควรมากน้อยแค่ไหนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวรับประทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันในมื้อเย็นค่ะ ถ้าไม่อิ่มนะคะ บ่ายๆของว่างได้ค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ย ป้าคำนวณแคลอรี่อยู่ที่ไม่ถึง 1,500 นะคะ 10 วันมานี้ไม่มีวันใดถึง 1,500 กิโลแคลอรี่เลยนะคะ ร่างกายผู้หญิงอย่างเราเนี่ยต้องการ 1,500 ถึง 1,800 กิโลแคลอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทานไม่ถึงเนี่ยร่างกายก็จะดึงพลังงานสะสมไปใช้ ทำให้น้ำหนักตัวของเราลดลงค่ะ มื้อเย็นวันนี้ของป้านะคะ เป็นตำผลไม้รวมค่ะ ก็มีแอปเปิลเขียว แอปเปิลแดง ฝรั่ง มะม่วง แล้วก็แครอทค่ะ เรามาโขลกกุ้งแห้งกันก่อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกกระเทียม ตามด้วยมะนาว 1 ลูกนะคะ ก็จะยีๆเอานะคะ น้ำปลาโซเดียมต่ำ 1 ครึ่ง 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง นี่ค่ะ เป็นน้ำต้มสุกนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยผลไม้ลงไปค่ะ ก็จะเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ มะม่วง แครอทค่ะ 3 อย่างก่อนนะคะ ที่เหลือก็ใส่ลงไปให้หมดค่ะ ทีนี้ก็คลุกเบาๆค่ะ นี่ค่ะ ใส่อัลมอนด์ไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับเมนูมื้อเย็นของป้านะคะ ทานไปดูหนังไปเพลินมากๆเลยล่ะค่ะ ประมาณกิโลแคลอรี่เท่าไหร่เดี๋ยวป้าบอกไว้ที่ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานมื้อเย็นด้วยกันค่ะ สำหรับป้าแล้วจานนี้นะคะ ทานไปดูหนังไปก็หมดจานพอดีค่ะ พลังงานของจานนี้นะคะ รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 300 กิโลแคลอรี่นิดๆค่ะ รวมแล้ววันนี้ทั้งวันนะคะ ก็ประมาณไม่เกิน 1,300 กิโลแคลอรี่ค่ะ และพบกันวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 12 ค่ะ ว่าจะมีเมนูอะไรบ้างนะคะ แล้ววันที่ 30 เรามาชั่งน้ำหนักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าป้าจะขึ้นหรือป้าจะลดนะคะ จะมีวินัยในการรับประทานมากน้อยแค่ไหนไว้เรามารุ้นกันนะคะ สวัสดีค่ะ